ส่วนอีกหนึ่งความยากลำบากท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 นะคะก็คือพี่น้องเกษตรกรที่อาจจะขายผลผลิตได้ยากลำบากหนึ่งในนั้นคือหน่วยทหารก็ได้ลงพื้นที่นะคะในการช่วยเหลือเกษตรกรท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้โดยหน่วยทหารขึ้นตรงนะคะกองพลพัฒนาที่2ได้ลงพื้นที่รับซื้อผลผลิตทางการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ กองพลพัฒนาที่2โดยกองพันพัฒนาที่2กรมพัฒนาที่2ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมาค่ะได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจเข้าช่วยเหลือเกษตรกรในการเก็บเกี่ยวแล้วก็รับซื้อผลผลิตทางการเกษตรนะคะจากเกษตรกรบ้านผาแดงแล้วก็บ้านขลุงไผ่ตำบลโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งหากปล่อยทิ้งไว้ผลผลิตก็จะได้รับความเสียหายทั้งหมดค่ะ สำหรับผลผลิตทางการเกษตรที่กองพันพัฒนาที่2กรมพัฒนาที่2รับซื้อจากเกษตรกรในครั้งนี้ก็มีทั้งขนุนนะคะมะม่วงลำไยมะละกอฝรั่งแล้วก็พริกสดโดยทางหน่วยเองค่ะจะได้นำวัตถุดิบต่างๆเหล่านี้ไปประกอบเลี้ยงกำลังพลในสังกัดพร้อมทั้งนำไปแจกจ่ายให้กับครอบครัวกำลังพลแล้วก็ประชาชนที่อาศัยในชุมชนรอบค่ายได้รับประทานค่ะ